พระพุทธรูปปางสำคัญอีกปางหนึ่งนะครับ ซึ่งชื่อว่าเป็นปางที่ป้องกันภัยอันตราย และก็เป็นปางห้ามสิ่งที่ไม่ดีที่จะเกิดขึ้น ซึ่งมีลักษณะเป็นพระพุทธรูปทรงยืนนะครับ แล้วก็ยกมือทั้งสองข้างงอขึ้นมาประมาณหน้าอกนะครับ แล้วก็กางฝ่ามือเอาไว้เป็นอิริยาบถที่ทรงห้าม พระพุทธรูปปางนี้เนี่ยมีตำนานอยู่สองตำนานด้วยกัน ก็คือตำนานแรกเป็นช่วงที่พระพุทธองค์เนี่ยประกาศศาสนาใหม่ๆเริ่มต้นนะครับได้พระยัสสะเป็นสาวกแล้วก็บริบริวารของยัสสะคือเพื่อนของยัสสะเป็นสาวกอีกหกสิบคน ต่อจากนั้นก็ไปโปรดชฎิลสามพี่น้องนะครับ ซึ่งพระพุทธองค์เนี่ยเริ่มแสดงพุทธปาฏิหาริย์ตั้งแต่ต้น โดยเริ่มตั้งแต่เข้าไปอยู่ในโรงไฟต่อสู้กับพญางูใหญ่นะครับ อันนี้ในส่วนของดาบสหรือว่าพวกชฎิล ชฎิลก็คือฤาษีที่มีผ้าโพกหัวหรือว่าสวมหมวกที่อยู่บนหัวนั่นแหละนะครับ โปรดชฎิลสามพี่น้อง ซึ่งชฎิลทั้งสามพี่น้องเนี่ย <coughs> ก็ตั้งสำนักอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ เพราะฉะนั้นคนสุดท้ายเลยเนี่ยนะครับ ก็ไปถึงฤดูที่น้ำหลากพอดี น้ำเนี่ยหลากมาจากภูเขา แล้วก็ขึ้นมาท่วมสำนักของเหล่าชฎิลทั้งหลาย พอถึงเวลาที่มันมีอันตรายเกิดขึ้นเนี่ย พระพุทธองค์ก็ไม่ได้หลีกหนีไปไหนนะครับ พระพุทธองค์แสดงปาฏิหาริย์ด้วยการเดินจงกรมอยู่ในมวลน้ำ มวลน้ำนั้นก็รวมตัวกันเป็นวงกลมกำแพงแก้วล้อมรอบพระพุทธเจ้า เหล่าชฎิลทั้งหลายเห็นเป็นสิ่งอัศจรรย์ก็พากันลงเรือแล้วขึ้นไปดูบนกำแพงน้ำก็เห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเดินจงกรมปฏิบัติธรรมอยู่ในท่ามกลางกำแพงแก้วกำแพงน้ำนั้นก็เลยเกิดความเลื่อมใสแล้วก็ถึงกับทิ้งลัทธิของตนและกลับมาบวชในพุทธศาสนาโดยพระพุทธองค์ก็บวชให้ตอนนั้นเนี่ยมีสาวกที่เกิดจากชฎิลสามพี่น้องเนี่ยมากกว่า หนึ่งพัน คนนะครับมากกว่า หนึ่งพัน องค์แล้วก็ส่งไปประกาศศาสนาต่อไปนี่เป็นตำนานที่หนึ่งนะครับเป็นตำนานที่ทรงห้ามน้ำไม่ให้ท่วมสำนักของชฎิลไม่ให้เกิดอันตรายแก่พวกชฎิลทั้งหลายตำนานที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของพญาติก็คือญาติที่อยู่ในกรุงกบิลพัสนะญาติฝ่ายเจ้าชายสิทธัตถะก็คือญาติของพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็ญาติอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นฝ่ายของพุทธมารดาซึ่งอยู่ที่กรุงเทวทหะทั้งสองเมืองเนี่ยอยู่คนละฝั่งของแม่น้ำโลหินีนะครับปีหนึ่งเนี่ยเกิดฝนแล้งแล้วก็แห้งแล้งชาวนาทั้งสองฝั่งแม่น้ำเนี่ยก็แย่งน้ำกันเรื่องลุกลามไปจนกระทั่งว่าทั้งสองเมืองเนี่ยยกทัพมาเพื่อที่จะมาทำสงครามกันเพื่อแย่งน้ำพระพุทธองค์เห็นว่าเป็นเรื่องที่จะเกิดภัยพิบัติใหญ่กว่าภัยน้ำแล้งก็เลยเสด็จมาห้าม ทรงห้ามพระญาติไม่ให้ลบลาฆ่าฟันกันนะครับดูเหมือนว่าตำนานหลังเนี่ยผู้คนจะนิยมและก็ผู้คนจะรู้มากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยปางพระพุทธรูปปางนี้เนี่ยนะครับนอกจากจะเป็นปางห้ามสมุทรแล้วเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นปางห้ามพระญาติทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับแต่ว่าพระพุทธรูปปางนี้ก็ถือว่าเป็นปางที่ดีครับนอกจากจะป้องกันภัยได้แล้วเนี่ยก็ยังห้ามเรื่องที่ไม่ดีทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยเพราะฉะนั้นใครเห็นก็โปรดเข้าใจตามนี้แล้วก็รีบหามาบูชานะครับ